อันนี้คือบัวลอยที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ หมดของเขากินของหวาน
รู้สึกว่าขนมปัง สองก้อนนี้จะก้อนใหญ่
อืม อร่อยดีเผือกหอมมาก
อ่า ตาจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอคะ ยัง สี่โมงเย็นโอ้โห โอเคโอเคเดี๋ยวรีบให้เดี๋ยวรีบให้
หนูจะอยู่ถึงสี่โมงเหรอคะเด็กจิ๋ว
โอ้ยังยังยังอ่ะยังให้ยังยัง ต้องหายางให้คุณลุงอ่ะมียางอีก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 มียางเยอะเลย ยางเยอะเลย ยาง มีอีกมีอีกมีอีก
นี่ขนมข้าวเปียงอ่ะทำมาจากข้าวเหนียวดำเขาบอกบางร้านก็ไม่มีน้ำตาลมาให้เขาบอกว่ามันหวานอยู่แล้วแต่ร้านเนี้ยมีน้ำตาลอย่างงามาให้บอกว่าให้มันโรยโรยน้ำตาลงา
ให้อย่างละหนึ่ง
อ่ามันตัดไม่ได้คุณป้าบอกให้ใช้มือเด็ดจริงๆด้วย
ทำไมอ่ะ
มันเหนียว
เหนียวมาก
มันต้องเอามือเด็ดค่ะ
แล้ว
คุณแม่สละมือเอง
แล้วแล้วเราที่เรามีให้อาหารปลา
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กำลังรอ
ก็แปล
เหมือนถั่วแปบ
เออเหมือนท้องแปบใช่แล้วเป๊ะเลยอะค่ะ
แค่ไม่มีถั่ว
แค่ไม่มีถั่วเหลืองอันนี้เป็นขนมตาลแม่ค้าบอกว่ามาบ้านต้นตาลต้องกินขนมตาลจริงหรือเปล่า
เกี่ยวกันจริงไหมอะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เขายังนึ่งใหม่ๆ
เป็นไง
อร่อยค่ะหวาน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 
ไปลุยตลาดกันต่อค่ะ เอ้ย อันนี้หนูคืนต้องย่อลงนะ
ไข่ปาล์มนะคะเหมือนไข่ตุ๋นใช่ไหมคะแต่เอามาปิ้ง โอ้ยน่ากินนะ ดูสิ กระทงละสิบบาท ปลาตกหลุมของที่นี่เขามีกับข้างให้ด้วยนะได้สุกของสองข้างอ๋อมาห่อเอ้ยเคยได้ยินชื่อ ข้างล่างเป็นสับปะรดเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างล่างเป็นสับปะรดต้องทานกับผลไม้รสอมเปรี้ยวนิดนึงอะครับ
แล้วมันเป็นหมูเหรอคะ
เป็นหมูครับ
อ๋อมันตะคูไส้หมูเงี้ยนะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
สามห้าสามกล่องร้อยค่ะรวมได้ครับ
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวชิมไหมลูก
ชิมไหมคะลูก
ซื้อไปฝากอีไก่นะ อีไก่ชอบ แต่ผ่าไม่เคย
เด็กจิ๋วเคยเห็นแบบนี้ไหมลูก
ข้าวเหนียวในขนุนนะลูก
เคยไหมคะ
เคยเห็นไหมคนสวย
ไม่เคย
งงเคยกินแต่ขนุนเฉยๆขนมอีตุย ชิมได้นะ ไส้อะไรอะคะ
อ๋อคุณแม่นี่ไข่หงส์ธรรมดา
อ๋ออันนี้ไข่หงส์แต่เป็นลูกจิ๋วฮะ
ไข่หงส์ไม่ต้องชิมสิ
ก็อยากรู้อร่อยไหมอะ
อ๋อ
อร่อยแต่อิ่มแล้วไม่รู้ทำไงเลย
ไหน
ลูกชุบของคุณป้าน่ารักมากเพราะว่ามันมีเป็นเป็ดเป็นคิตตี้เป็นไก่อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนู้นมีหมูด้วยนะคุณป้ายังไม่ได้หยิบขึ้นมา
หมูสับอ่า ถ้าเป็นการ์ตูนจะสี่ตัวค่ะ เอาตัวไหนดี เอาหมูนะคะ
ค่ะแล้วก็เอาเป็ดค่ะเป็ด
เป็ด เป็ดเหลืองเป็ดขาวคะ
เป็ดเหลืองค่ะแล้วก็ไก่ค่ะ
ไก่ไม่มี อ๋อ
อ๋อไก่
แองแอง
อ๋อ Angry Bird ค่ะขอโทษ
กี้แองกี้
Angry Bird
อ่าแล้วอะไร
แล้วก็ เอาเอาเอาเป็ดเป็ดนะคะมีเยอะ
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ไปนิดนึงนะคะ
ยี่สิบบาทสิ ค่ะ
เสียง
ซื้อไปให้เด็กแหละเดี๋ยวเด็กก็หิวตอนนี้เด็กไม่ค่อยกินอะไรเล่นเบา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  แอนค่ะ ดีแบบมาแช่กัน ไส้กรอกอ้วนมากเลย
มามาถ่ายถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เตยเหรอคะ
ใบเตยหอม
ใบเตยหอมมามามาทำเป็นพับเป็นดอกไม้แล้วก็มาเป็นทำเป็นพวงมาลัย สวยมากอ่ะ
อันนี้พวงเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
อืม
แล้วอันนี้เป็นช่อดอกไม้ก็มียี่สิบบาทค่ะ
อืม
เป็นใบเตยเอาไหมแบบนี้คุณแม่ซื้อให้ เอาไหมคะ เอาแบบนี้เอาโอเคอ่ะ
นานนะจ๊ะ
อันนี้อันนี้ต้องฉีดน้ำก่อนไหมเอาฉีดแล้ว
ได้เดี๋ยวฉีดน้ำให้จ้ะ
อ่ะให้คุณน้าฉีดน้ำให้หน่อย
อยู่ได้กี่ปีคะจิ๋วถามนะคะยายบอกอยู่ได้นานค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
เป็นปีเดี๋ยวแม่ค้าไม่ได้ขาย
ขอบคุณค่าก่อน นี่ค่ะ
ถ่ายถ่ายรูปเลยลูกถ่ายรูปสวยๆอันนี้จะไม่หักนะนิ่ม
หนูชอบเหรอลูก หนูมีที่คาดผมเยอะแล้วอะลูก
ชอบไหมลูก คนละแบบเนาะชอบสีไหน
<laughs> เต็มบ้านเลย
จะไม่หัก นี่สวยสองกระจก
อ่ะให้ป้าดู ได้ไหมอันเท่าไหร่คะเนี่ย
เอามองกล้องก่อนลูกมองกล้องจ๋า
อันเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้าค่ะ มอง
คุณป้าถักเองเหรอคะ
มองค่ะ
สีฟ้าเหรอลูก
ได้ด้วยเหรอ
ใช่
หนูกินข้าว
พี่เกนซื้ออะไรคะ <laughs>
ต้นไม้ที่นี่เขาจะแบบห้อยเป็นพวงอะลูกนะมันอุ่นเลย
ดีแล้ว
กินที่บ้านอ่ะเรื่อง
อืม
เอาอย่างอื่นลูกเยอะแยะเลย
<laughs>
คือไม้เอาไว้เอาไว้ชี้
เป็นเสียงกบใช่ไหมลูกอ่ะมาแม่ถือให้แม่ถือให้
ใช้ขวดให้เป็นเสียงกบ หนูเคยมีไหมจิ๋ว
เอ้า
นี่แม่
เกนทำยังไงคะ
เดี๋ยวมันก็ทำแบบนี้
น้องพิมหลบคุณน้าถ่ายรูปพี่เก้นแบบนึง
มันก็ทำ
อ๋อหนูไปเล่นที่ไหนมา
ที่ที่ มีเอา
บุ้ย
หวาย
เราไปถามคุณน้าสักกี่บาทคะ
ที่บอก
ร้านไหนอะร้านนี้มั้งลูกเนี่ย
คุณนาคะ
จ้าลูกว่าไงคะเออขนมอะไร
อัน บาท
เคยเห็น
เอาตัวใหญ่เลยเหรอ ตัวใหญ่เท่าไหร่คะ
อันนี้เก้าสิบเก้าบาทพี่แล้วก็อันนี้ร้อยยี่สิบ
แล้วตัวย่อมตัวกลาง
อันนี้ห้าสิบเก้าอันนี้สามสิบเก้าไอ้สามสิบห้าสามตัวร้อย
ทำไมต้องเอาตัวใหญ่อะลูก
ทำไมต้องตัวใหญ่อะลูกเสียงมันเพราะเหรอ
ถ่ายได้นะคะพี่เชิญด้านในได้เลย
ฮะ
เชิญถ่ายด้านในได้เลย
อยากเอาของเล่นอยากเอา
เป็นส้มตำผักรวมค่ะ
อ๋อส้มตำผักรวม
เป็นปูปลาร้าก็ได้เป็นไทยก็ได้
วิถีชีวิตของคนไทยยวนให้ได้
ใส่ผักต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
คนบ้าผัก
ครับก็ อาหารการกินให้สบาย เมื่อก่อนนี้ไส้โฟมโอ้โหไม่กล้าพูด
ผักเป็ด
นะครับปัจจุบันนี้พูดได้เต็มปากแล้ว
ค่ะนี่เจ๋งสุดยอดเลยค่ะ
มันเจ๋งไงคุณแม่
คือมันเป็นเขาเขาปอกเปลือกแข็งออกแล้วข้างในเป็นลูกกลมๆเห็นไหมแล้วมีน้ำอยู่ข้างในอยู่เลยอะค่ะแล้ว ไม้นี่คือทำมาจากอะไรอะคะ ไอ้ไม้ที่น่ะ
เขาครับ
อ๋อเป็นเขา
จะใช้ได้เขางัวเขาควายงาช้าง
โอ้โห
โอ้โห
Amazing มาก
เอาไหมลูก
เอาค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณน้าด้วยค่ะ
ถ้าใส่ได้นะเพราะว่าเขาต้องใส่ชุดไทยไปโรงเรียนทุกวันศุกร์เลย
อ๋อ
แล้วก็ผลัดเปลี่ยนไปบางทีก็ชุดเวียดนามเพราะเขาเป็นแบบอาธีมอาเซียนโรงเรียนเขาค่ะ
อืม อ๋อ ละอ่อนน้อย เขียนว่าเป็นละอ่อนน้อย
ใส่สีเหลืองน่ารักค่ะ
อ่า
ตอนนี้โตละ ไม่ได้ติดพุงค่ะ
พี่คะไม่ได้
เล็กไป อันนี้เบอร์เลยนะคะ นี่หนึ่งตกไม่งั้นอดไปโรงเรียนมันจะตกบันได
ให้แล้ว
โอเคอ่ะเท่าไหร่นะคะ